บึงบรเพชรนะคะเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนื้อที่มากกว่า หนึ่งแสน ไร่ค่ะแล้วก็เป็นบึงที่หล่อเลี้ยงชีวิตทั้งคนและก็สัตว์นานาชนิดก่อให้เกิดเป็นระบบนิเวศที่สมดุลจนนำไปสู่การท่องเที่ยวเส้นทางศึกษาธรรมชาติได้อย่างยั่งยืน บึงทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนื้อที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ไร่มีสัตว์อาศัยอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ชนิดพืช สี่สิบสี่ ชนิดและยังเป็นแก้มลิงกักเก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ซึ่งมีความหลากหลายทางชีวภาพเป็นอย่างมากจึงได้รับการประกาศให้เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าปัจจุบันมีการแบ่งโซนให้เป็นพื้นที่หวงห้ามเขตอนุรักษ์โซนท่องเที่ยวและเขตพื้นที่อนุญาตให้ชาวบ้านในพื้นที่ทำการประมงได้ เราจึงพบเห็นวิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้านลอยเรือออกหาปลาอยู่ในบริเวณพื้นที่กำหนด รวมไปถึงวิถีชีวิตที่สร้างรายได้อย่างเช่นการเก็บบัวหลวงเก็บบัวไหลและบัวสาย
บึงบรเพชรนะครับเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์น้ำทั้งบึงนะครับ การที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งที่จะมามาเอาพ่อแม่พันธุ์สัตว์น้ำหรือมามากินอยู่คนเดียวเนี่ยครับมา มาห่วงไว้คนเดียวเนี่ยเป็นการเอาเปรียบบึงบรเพชรอย่างร้ายแรงเลยครับ
บึงบรเพชรนอกจากจะมีพืชพันธุ์ไม้น้ำอยู่กว่า สี่สิบ ชนิดยังเป็นแหล่งรวมปลาน้ำจืดอีกกว่า เจ็ดสิบ สายพันธุ์รวมไปถึงเป็นแหล่งอาศัยของจระเข้น้ำจืดธรรมชาติที่อยู่คู่กับบึงบรเพชรเป็นที่รู้จักมาอย่างยาวนาน ที่นี่ยังมีบัวสายเป็นดั่งทะเลบัวแดงอันสวยงามให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมอีกทั้งยังได้สนุกกับการถ่ายภาพนกประจำถิ่นและฝูงนกอพยพที่บินหนีหนาวมาสร้างถิ่นอาศัยชั่วคราวที่ทุ่งบัวแดงนครสวรรค์เช่นนกกระเต็นปักหลักนกกระสาแดงนกกระสานวลนกช้อยหอยดำเหลือบนกตีนเทียนนกปากห่างนกยางควายนกอีโก้งเป็ดแดงเป็ดผีเล็กเป็ดลายและเหยี่ยวดำหูดำ ซึ่งนอกจากทุ่งดอกบัวและนกนานาพันธุ์แล้วที่บึงบรเพชรนะคะยังมีอาคารแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงบรเพชรจัดแสดงพันธุ์สัตว์น้ำชนิดต่างๆการแสดงจระเข้หวาดเสียว
แล้วคุณหมอก็ไม่รอช้าแล้วคุณหมอก็ทำแบบนี้ครับแต่ยกมือทักทายครับบ๊ายบาย
สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการพักค้างแรมสัมผัสกับธรรมชาติแบบเย็นดูดาวเช้าดูนกก็มีในส่วนของเรือนไทยสองหลังโรงแรม สามสิบเก้า ห้องและโฮมสเตย์อีกสี่หลังค่ะ ก่อนกลับนะคะอย่าลืมแวะซื้อของฝากผลิตภัณฑ์ในชุมชนและของที่ระลึกสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะมาท่องเที่ยวสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ค่ะแนะนำให้เข้ามาช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมของทุกปีเพราะว่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีนกอพยพและก็ทุ่งบัวแดงที่จะบานสะพรั่งเต็มบึงค่ะและในส่วนของการเดินทางค่ะคุณผู้ชมสามารถใช้เส้นทางสายนครสวรรค์ชุมแสงทางหลวงหมายเลขสองสองห้านะคะอยู่ห่างจากสะพานเดชาติวงศ์เพียงแค่เก้ากิโลเมตรเท่านั้นค่ะ